สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Master Game Channel วู้ฮู้วันนี้เราก็อยู่ในช่อง เราก็อยู่ในช่อง Master Game Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Map of Easy Obby นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยซึ่งเขาบอกว่ามัน Easy มาก <coughs> โหมาเราจะมาลองเล่นเลยนะเดี๋ยวแม่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะสำหรับใครที่อยากเล่นโห Easy อย่างเยอะชัวร์ โซฟาประหลับบอก อึ๊บไอ้จะได้จะไปจะไป ผมกดกลัวเลย อุ้ยแมปน่าจะยาวนะทุกคน ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยผมมาเล่นพร้อมทุกคนเลยนะเนี่ย บึ๊บ ผมมีวิธีอะติ๊บนี่ไงทุกคนเราเราใช้โกงละ อ้าว ตัวที ว้า โอ้ยติดโอ้ ทุกคนเอาไปลอกเลียนแบบก็ได้นะ ปึ๊บ ไม่ไว้ใจสีน้ำเงินแหละ อะปึ๊บ ผมจะสลับสลับเอามาแบบนี้เลยนะปุ๊บอ้าโกงใช้โกงกัน ปึ๊บปึ๊บ <coughs> ตึ๊บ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 โอ้ด้านล่างนี่คืออะไร ฉันไม่เข้าใจ โอเคไปนะทุกคน โอเคตรงนี้อะจืบ อะจืบอะจืบ <coughs> อะจืบ โอ้ย โอเคเซฟ อันนี้ไม่หายปกติ มันมีพิลึกปกติ ตึ๊บรู้สึกจะง่ายมากทุกคน ว่าจะเอ้ยแต่ โอ้โห เต็มเต็ม ตึ๊บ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  นี่มันอะไรเนี่ยให้เราเดินยาวไปเลยเหรอ งงให้เราเดินยาวไปเลย อ๋อผมเข้าใจแล้ว เพราะว่าคนเรานี่ไงนี่ไงเราเห็นไหมโรบอทมันจะชอบเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่ไงทุกคนผมเข้าใจแล้ว มันเมื่อมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกคน มันบังคับเองอะ เฮ้ย เอา โถ เมื่อกี้ค้างกันทุก คน เอาค้าง ค้าง มาโอเคทุกคนตอนนี้เราผมก็หายค้างแล้วนะ เพียงแค่หันไม่ได้ นะทุกคน เราก็ต้องเล่นกันแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ ทำแบบแบบนี้ก็ได้ เจ้าค้างเอ้ย สวย เราเอาอะตรงนี้ โอ๊ยไม่ใช่สีโดยโอ๊ย เขียว เหลืองอ่ะพาไปเล่ากันได้นะ บื้อ นี่เดินไปเลย ค้างผมก็ยอมทนดีกว่าจะได้เล่น แค่นี้ได้แค่เดินอะไรของมันเนี่ย อีเมลเหรอเออจะเก็บไว้กัน โอ๊ย ได้ไง เออ เอา เอาอะไรอะอะไรของมัน ทำไมมันติดอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมมันติดอ่ะ เอ้า ผมก็ใจแล้วทุกคนมันบั๊ก เราต้องเดินอย่างเดียวใช่ไหม ชัวร์ทุกคนเราต้องเดินอย่างเดียว เออเราต้องเดินอย่างเดียวถ้าเรากระโดดเห็นป่ะมันจะดึงดึงเห็นป่ะตอนนี้ผมก็ดึงดึงดึงใช่ไหมผมตาย นั่นแหละมันติดมันบั๊กทุกคน มันติดปะสไลเดอร์ผมไม่สามารถเห็นอะไรได้เพราะผมค้างอยู่โอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ้าว เล็งเป้าเหรอ ปึ๊บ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 แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ยผมไม่สามารถรู้ได้เพราะผม ค้าง ผมแต่ผมหายค้างแล้วแต่ผมหันไม่ได้เฉยๆ ให้ฉันหันได้ก่อนอ่ะ ผมต้องทำผมต้องพยายามเดินใช่ไหมถ้าผมเดินผมก็จะเริ่มหันได้หันได้ เห็นว่ามันจะหันอย่างอัตโนมัติ เมื่อไม่ตามสายทางมัน เอ้ย ไปอะตึบอะตึบอะตึบ ตึบ ตึบ <coughs> โอเค เมื่อไหร่จะจบแล้วเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ยเจอเพื่อนเลยเราเจอเพื่อน โอ้ยติดโอ้ย เอา ไปเร็วโอเค อันนี้เหมือนตอนแรกเลยนี่ แต่ แต่ใส่ใส่ทางเดิมใหม่ ตึ๊บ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  ปึ๊บ อีกเยอะเลยป่ะเนี่ยทุกคน ผมไม่รู้นะผมไม่สามารถรู้ได้ อี อี อู้ โอ้ยติด เฮ้ยเหมือนมีคนตามเรามาเออจริงด้วย แกคิดว่าแกจะเหมือนแข่ง Power of กับฉันอยู่หรอได้เราจะเล่นเหมือนกับแบบแข่งกันนะทุกคนมาเราจะได้ไม่นาน เอา ยังไงเพื่อนโอ้ย ได้แล้ว อี จ้ะ ทุกคนบอกว่ามันเป็นชั้นต่อๆแล้วว่ะทุกคน บอกว่าคลิปนี้จะไม่นานมากนะ โอ๊ย บึ๊บ ได้ เดินเดิน ยืมหันไม่ได้ ตื้อ อะตื้อ อะตื้อหวัดดี ตามเพื่อนไปเลยแล้วกันเพื่อนน่าจะเคยเล่นมันก็อ้าวขอบคุณอัพ โธ่ อันนี้อะไรอ่ะ แค่นี้ปกติ ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อะ มันจะตัด อ๋อ มันจะตัดเป็นชิ้นๆ ระหว่างทางที่เราลืมเหมือนเรา เหมือนขาเราเป็นอะไรบางอย่าง เขียวปึ๊บปึ๊บ ไปเลย บึ๊บบึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้ยเพื่อนอย่าติดกันอย่าติดกันเออฉันเทพจริงๆ เออ โอ้ย อืม อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร เอา บึ๊บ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  บันไดอีกแล้ว พาเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเอา เอาใหม่ บึ๊บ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  นี่ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วทุกคน คือเราก็จะถึงแล้ว ทุกคน เฮ้ย เย้ โอเคเขาก็จะมีของพวกเล่นเล่นต่างๆแสดงความยินดีแล้วนะทุกคน เย้ ทุกคนปรากฏว่าผมหันได้แล้วนะโอเค ดูนะทุกคนโอ้โอ้ย อันนี้เดินช้าถั่ว แล้วก็จะมีของต่างๆนะทุกคนอืมเออแล้วเราวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายให้เพื่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราได้ทำคลิปต่อไปต่อไปนะเพื่อดำเนินการแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายมีความสุขหรือเปล่าวันนี้ถ้ามีความสุขก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะบ๊ายบายถ้าสนุกกันน่ะบ๊ายบาย